ข่าวดี พี่น้องเกษตรกรห้ามพลาดเด็ดขาด อาทิตย์ที่ 21 พฤษภาคมนี้ ร้านเจ๊เขียนการเกษตร เฮียนบรถเกี่ยว บ้านดอนโพ ร่วมกับบริษัทผู้ผลิตสินค้าเคมีเกษตร จัดงานนาทีทอง จำหน่ายสินค้าเคมีเกษตร ราคาพิเศษ ปุ๋ยเคมี ฮอร์โมนพืช สารกำจัดโรคพืช ยาฆ่าหญ้าฆ่าแมลง ราคาพิเศษสุดๆ ห้ามพลาดเด็ดขาด พร้อมสิทธิ์ลุ้นรับของรางวัลมากมาย แล้วพบกันวันอาทิตย์ที่ 21 พฤษภาคม 2566 ที่ร้านเจ๊เขียนการเกษตร เฮียนบรถเกี่ยว วันเดียวเท่านั้น
นาดีๆควรใช้เขาปลูกพันธุ์ดี เขาปลูกไม่ดีก็ทำให้เสียที่นา เก็บเกี่ยวไปขายไม่ได้ราคาเสียเวลาเสียที่นาฟรีฟรี
ข่าวดี พี่น้องเกษตรกรห้ามพลาดเด็ดขาด อาทิตย์ที่ 21 พฤษภาคมนี้ ร้านเจ๊เขียนการเกษตร เฮียนบรถเกี่ยว บ้านดอนโพ ร่วมกับบริษัทผู้ผลิตสินค้าเคมีเกษตร จัดงานนาทีทอง จำหน่ายสินค้าเคมีเกษตร ราคาพิเศษ ปุ๋ยเคมี ฮอร์โมนพืช สารกำจัดโรคพืช ยาฆ่าหญ้าฆ่าแมลง ราคาพิเศษสุดๆ ห้ามพลาดเด็ดขาด พร้อมสิทธิ์ลุ้นรับของรางวัลมากมาย แล้วพบกันวันอาทิตย์ที่ 21 พฤษภาคม 2566 ที่ร้านเจ๊เขียนการเกษตร เฮียนบรถเกี่ยว วันเดียวเท่านั้น